สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบ พฤศจิกายน หกสิบแปด ครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับเอา มาเบิ่งกันต่อตามกันต่อเบิ่งครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นกับ มีแนวทางที่เด็ดก็คือเป็น เลขหลักร้อยครับผมหรือว่าเลขสายบนของพอครับ กับช่วงนี้กับ มีเขามีรุดครับพี่น้องเนาะครับผมก็นานๆเพิ่นก็ถือว่าเดิน ยาวมาด้วยเด้อครับผมเลขหลักร้อยของเพิ่นครับหรือว่าหลักหน่วยล่างครับผมพี่น้องพี่ก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นอยู่ครับผมส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาไป เฮ็ดเป็นเลขหลุดล่างครับพี่น้องเนาะไม่ต้องกลับครับ เอาคลิปนี้มาตามกันต่อครับผมแนวทางตัวเลขพ่อไพบูลย์ตำลาวสองทุ่มครึ่ง สิบพฤศจิกายนหกสิบแปดก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำเล่ากับพอกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้ำเชี่ยวพารวยครับ
ครับพ่อ
โอ้มาเอาน้ำอยู่บ้านหน่อย
เอายังครับพ่อ
เอาน้ำ
น้ำกิน
น้ำไปน้ำกินเลยไหม
ครับ
จ้างเลยทุกมือนี่น้ำมันก็ได้ซื้อกินเนาะครับเนาะ
อ๋อ เพื่อนนั้นเพื่อนเน็ตเป็นน้ำถังขายบ่พ่อ
แมนครับน้ำขาย
อืมคือกัน คือกันคือกัน <laughs> คือเมื่อนี้
ถังละบดบาทอยู่ทั้งนี้
ครับ
อืม
ตะกี้สมัยตีกินน้ำฝนเนาะพ่อเนาะ วันนี้บ่ได้กินแล้ว
น้ำฝนน้ำก่อน
ครับ อัน ว่าหันกับมาแตะสวนบ่พ่อ
ครับมาแตะสวนก็เลยมาเอาน้ำก็ กดมาเข้ามาเที่ยวกันนะ
ครับผม เอาสูตรต่อพ่อ
เอ
สูตรต่อ
้ ยถือก็ถือก็โอ้ยเฮ็ดในเอฟซีผิดหวังหลายงวดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ว่ากันตามสูตรครับพ่อ
ถ้ากันตามสูตรสูตรมันหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับเบิ้งงวดหน้านี่ครับวันจันทร์มื้อนี่แหละครับผม
ครับผม
เด่นหลักร้อยครับหกกับเจ็ดเด้อ
เด่นหลักร้อย หกกับเจ็ดครับผม
น้ำแก้พารวยขีดเส้นใต้เจ็ดตัวเดียวครับ
เจ็ดตัวเดียว
สิบหน่วยครับสิบหน่วยบนโดยเฉพาะครับสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
ครับแต่น้ำเชี่ยพระรวยขีดเส้นใต้สี่กับหาเด้อ
สี่กับห้าครับผม
ครับเลขชุดไม่หกชุดครับ
ครับพ่อ
สี่สองสี่สามสี่ห้า
สี่สองสี่สามสี่ห้า
ห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสองห้าสาม ห้าสี่
น้ำเชี่ยพระรวยขีดเส้นใต้สี่สองกับสี่สามเด้อ
สี่สองกับสี่สามครับผม
ครับสามโตจักสองชุดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สามครับผม
ครับผมก็มีแค่นี้แหละครับผมวันจันทร์ครับ
ครับ ตำราวันจันทร์หกกับเจ็ดคือหลักร้อยครับผม สิบหน่วยนี่ก็คือเหมือนจะเป็นเลขวิ่นไปในตัวนะพอเนาะ
แมนครับ
ครับผม สิบหน่วยบน เอานี่นะครับ
ตั้งฝนฝนตกบ่นี่แดดออกแล้ว
แดดออกแล้วพ่อ
เออนี่ก็แดดออกแล้วไปแล้วละลงใต้ไปแล้วฝน
โอ้ไปแล้วบัดนี้ครับผม เขา เป็นยังไงนะพ่อ
เกี่ยวเขาน้ำคือเก่าครับผม้
โอ ครับ
น้ำหลายน้ำฝนนั่นครับ
น้ำ ครับพ่อ เอานี่แหละครับผมสู้ๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ทาง ร้อยเอ็ดครับผม ก็มาเชียร์กันสิรบกวนพอสักนิดเด้อครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม ครับ เพื่อนกัดลดมาสองสามงวดแล้วครับพี่น้องเนาะเลขหลักร้อยครับผมครับลองเบิ่งไปทำกันงวดนี้เด้อครับผมครับ เอางวดนี้ นี่นะครับพี่น้อง หลักร้อยพ่อไพบูลย์ครับผมตำลาวงวดวันที่ สิบพฤศจิกายนหกสิบแปดครับได้เด่นหก กับเจ็ดครับพี่น้องเนาะหลักร้อยหกกับเจ็ด เน้นไปที่เจ็ดครับผมหกกับยะทิมครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขชุด อ่าสิบหน่วยบนครับผมเป็นเลขเด่นก็คือสอง สาม สี่ ห้าครับ เน้นสี่กับห้าครับพี่น้องเน้นสี่กับห้า สองตัวบน สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ครับผม ตัวเน้นของพอคือสี่ สามกับสี่ สองครับ สามตัวบนก็จะมี เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ สามเด้อครับพี่น้องเจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม นี่นะครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ เอาคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะ ตำลาวรวมเซียนครับผมตำลาวรวมเซียนครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันตำลาวสองทุ่มครึ่งสิบพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะ
ครับ
อยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา เอ่อเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชม ใสออกค่ะ กะฝ้าจั่งซี้ฝ้าก็สิจางออกคือจั่งน้ำเชียอยู่โหนกแก้มจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่โหนกแก้มค่ะ จั่งฟื้นไข้มาจั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ากับแบบว่า ทันได้คืนโตเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งฟื้นไข้มาก็ยังแบบ ยังทันได้ เต็มที่ปานใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ กะโอ้ย นี่ ฝ้าอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม้องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม้องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยกะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
หน้าใสหน้า เกลี้ยงออกค่ะสอใสออกเนาะ
แม่น
ค่ะก็บ่แม่นว่าจะออกหมดเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่ามันก็อยู่กับน้ำเชี่ยยี่สิบปีพุ่นน่ะเฒ่าค่ะ
แม่น ครับผม
หัวก็มาใส่ครีมค่ะหัวก็เจอค่ะ
เขาก็เจอเนาะครับเก่ามาเชียร์คือกันครับผม
แม่นค่ะ เนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผม เพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
ครับ แม่น
ค่ะ
ต่อมาก็ สี่หลอดห้าหลอดครับผม
นี่ค่ะสี่หลอดห้าหลอด เพราะว่าสบู่นี่บ่ได้หมดง่ายๆค่ะ อันนี้มันหมดไวค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สั่งเทื่อละห้าหลอดหกหลอดเจ็ดหลอดแปดหลอดก็มีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นถูกไหมค่ะเพิ่นถูกกับหน้าเพิ่นค่ะ
แม่น
เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ทักไลน์คือเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกว่าหันเด้อค่ะ
ครับ
ต่อมาน้ำเชียร์ก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผมครับ
ค่ะเนียนพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเหี่ยออกจั่งซี้ เอ่อ เอา เอาแป้งตลับ เอ่อ ซับๆนิดนึงค่ะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้หน้าเราใสขึ้นค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
บ่ติดผ้าปิดจมูกพร้อมค่ะท่านผู้ชม
บ่เป็นคราบบ่เป็นเคอะคาครับผม
แม่นค่ะ
แม่น
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น อ่า เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาจั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ